สวัสดีค่ะ มิตรรักแฟนบอลทุกท่านทีเด็ดบอลเต็งวันนี้ดอร์ทมุนด์พบกับแมนซิตี้แข่งเวลาตี 2ตรง เจ้าบ้านนะคะดอร์ทมุนด์ผลงาน 5 นัดหลังสุด พวกเขาเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ 1 นัด แพ้ไป 3 และเสมอไป 1 ส่วนทางด้านทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ผลงาน 5 นัดหลังสุด พวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดแพ้ 1 และเสมอไป 1 แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ 3 เสมอ 1 จาก 4 นัดแรกรอบแบ่งกลุ่ม ฟอร์มแนวรุกรับดีเด่นด้วยนะคะ ได้ 11 ประตูและเสียแค่ประตูเดียว แถมพลิกแซงเอาชนะคู่แข่งจากเกมลีกแรกที่พบกัน เรทราคานัดนี้เปิดออกมาให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูก ฟันธงนัดนี้วางบอลต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้รับสับเลขเต็มๆแน่นอนนะจ๊ะ